สวัสดีค่ะ จะมาเล่าเรื่องราวของโคโจกัน พวกเราหลายๆคนก็น่าจะรู้นะคะโคโจเขามีรอยยิ้มที่ ไม่เหมือนใคร เพราะว่ารอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มปลอมค่ะล้น นางก็เป็นคนที่ เมื่อก่อนเราก็เห็นตาม ในเมะนั่นแหละค่ะว่าเขา ว่านางนิสัยเป็นไงบ้าง นิสัยแย่มากเลย นางเป็นคน ที่ไม่ดีตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละค่ะ สามจากคำของ Official นะคะ อย่างที่เราเห็นกันในเมะนั่นแหละค่ะ นางเป็นคนที่ชอบปรุงยามากที่สุด นะคะ ซึ่งนางนั้นเนาะ ชอบ ที่จะปรุงยา และ รักษาผู้คนในคฤหาสน์ผีเสื้อตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ เราเห็นกันในเมะอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาว่านางเป็นคนดีมีเมตตา แต่จริงๆแล้วภายใต้รอยยิ้มที่ดีงามของนางเป็นรอยยิ้มที่ นางนั้น เป็นสิ่ง ที่ชั่วร้าย ซึ่งนางก็อยากให้ ให้ ให้ ให้อะไรรู้ไหมคะ ให้ อสูรกับมนุษย์อยู่ในโลกเดียวกันค่ะ Oh my god เป็นความฝันที่ที่ที่ยอดเยี่ยมมาก ตามที่พี่สาวนางเขาจัดเอาไว้ หลังจากการที่ได้สูญเสียพี่สาวสุดที่รักของเธอไป เธอก็ต้องแบกรับความฝัน ของนางไปด้วย เพราะว่า พี่สาวของเธอได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่าตราบใดโปรดยิ้มไว้ก่อน รู้ไหม ว่าทำไม ถึงคานา โอะถึงเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมา เพราะตอนเด็กๆของเธอตอนที่เราเห็นในอนิเมะอยู่แล้ว เพราะว่าเธอ ถ้าเธอร้องไห้ หรือทำอะไรออกมา แสดงอารมณ์ต่างๆ เธอก็จะถูกพ่อแม่ทำร้าย และเธอก็ถูกขายตั้งแต่เด็กๆ ทำให้คานา เอะ กับชิโนบุก็ไปรับเลี้ยงมานะ จ๊ะ บุเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ชิโนบุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เมื่อ ปี เธอตอนนี้เธออายุสิบแปด และ เธอ ก็ สูง ร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร รูปร่างเล็กจนดูอ่อนแอ ให้ชีวิตไว้โดยที่ไม่จะมาเจอในสวัสดิ์ขา
ก็มีประมาณนี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปและเจอกันครั้งหน้าได้เลยค่ะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ